ท็อป Lazyloxy เจอชาวเน็ตถามเป็นคนติดเซ็กมากไหม ท็อป Lazyloxy หรือท็อปปฐมภพพูลกลั่นแรปเปอร์ชื่อดัง เจ้าของเพลงฮิตอย่างเพลง ไม่เป็นไร Morning และอีกมากมาย ถ้าหากใครติดตามรายการ The Rapper นะคะ ก็อาจจะรู้จักหนุ่มท็อป Lazyloxy อยู่แล้วบ้าง ก่อนที่เราจะไปเข้าประเด็นนะคะ ขอพาไปทำความรู้จักหนุ่มท็อป Lazyloxy กันสักหน่อย ฉายาในวงการ Lazyloxy เจ้าตัวเผยว่ามีที่มาจากการที่เจ้าตัวเป็นคนขี้เกียจนั่นเอง หนุ่มท็อปมีความสนใจในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ เจ้าตัวเผยว่าเคยผ่านเวทีประกวดร้องเพลงแนวลูกทุ่งมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ โดยมีครอบครัวสนับสนุน ก่อนที่เจ้าตัวจะใช้ความสามารถในการร้องเพลง เพื่อสร้างรายได้จากการร้องเพลงตามร้านอาหาร และเมื่อเข้าประกวดในรายการ The Rapper กับการเปิดตัวด้วยเพลง อยู่ต่อเลยได้ไหม จนได้เข้าทีมของหนุ่มโต้งทูพีทำให้หนุ่มท็อป Lazyloxy เป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น และเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัว ภายใต้การดูแลของค่ายยับ และมีผลงานเพลงมาให้เห็นอย่างมากมาย หนุ่มท็อป Lazyloxy เรียกว่าเป็นสเปคและขวัญใจใครหลายๆ คน ด้วยลุคที่ดูเพย์บอย bad boy หน่อยๆ แต่กลับมีเสน่ห์โดนใจใครหลายคน ด้านเจ้าตัวยังเคยยอมรับว่าเป็นคนเจ้าชู้ เพราะยังไม่สามารถอยู่ที่ใครได้ ถ้าคนจะมองว่าเป็นเพย์บอยก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็มองว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกัน และล่าสุดนะคะหนุ่มท็อป Lazyloxy ค่ะ ก็ได้เปิดโอกาสให้แฟนคลับ ได้เข้ามาถามใน IG Story โดยตั้งคำถามว่าลองถามอะไรก็ได้ที่ผมพอจะมีคำตอบ แต่อินเทอร์เน็ตไม่จุดๆๆนั้นค่ะก็มีแฟนคลับเข้ามาถามว่า เป็นคนติดเซ็กมากขนาดนั้นไหมครับ ด้านหนุ่มท็อป Lazyloxy ที่เคยมองว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องปกติ ก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมคิดว่าผมเป็นคนมั่นใจในเซ็กตัวเองประมาณนึงเลย จริงๆก็เคยคิดถึงมันบ่อยๆ แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่เสพติดขนาดนั้น ผมแค่เป็นคนที่พยายาม และเต็มที่กับมันมากๆ ทุกครั้งที่ผมเหนื่อยสุดๆ เพราะเรื่องนี้ผมจะกลับไปคิดว่าร่างกายผมยังไม่โอเคประจำ ผมชอบคิดตลอดว่าควรจะไปวิ่งหรือฟิตร่างกายบ้างนะ มันไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นเลย แต่จริงๆแล้วผมเสพติด skinship ขั้นหนักมากกว่า ชอบกอดตอนนอน ชอบโดนกอดบ้าง ชอบหอม ชอบงับ ถ้าใครที่รำคาญหรือขี้ร้อน นี่ก็อาจจะต้องเลิกคุยกันไปเลย เรื่องเซ็กนี่พักไปได้เลยล่ะ สรุปแล้วนะคะหนุ่ม Lazyloxy ไม่ได้เป็นคนติดเซ็กขนาดนั้นค่ะ แต่เป็นคนที่ติด skinship มากกว่า